สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมขุนเขานะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมาทำการทาย Color Timer ของอุลตร้าแมนกันนะครับผมปรบมือครับผม โอเคครับผมก็ <laughs> เราก็จะมาทาย Color Timer ของอุลตร้าแมนจะมีทั้งหมด 35 ตัวนะครับผมก็เยอะมากเลยครับผมแล้วก็มีเวลาให้คิดเยอะแยะเลยครับผมแต่ถ้าผมทายผิดแค่รอบเดียวนะครับผมก็คือผิดแล้วผิดเลยครับผมไม่มีการแก้ตัวนะครับผมก็ สามารถถามคำถามกับทีมงานได้ครับผม1คำถามนะครับผม2คำถามไม่ได้3คำถามไม่ได้เพียงแค่คำถามเดียวเป็นตัวบอกใบ้ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ตัวแรก
ตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ
อันนี้อุลตร้าแมนกิงกะแน่นอนครับผมเพราะว่าจากลักษณะแล้วเนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับผมในซีรีส์อุลตร้าแมนที่มีคริสตัลอยู่ที่หน้าอกนะครับผม ก็นั่นแหละอุลตร้าแมนกิงกะครับผมเป็นใครไม่ได้นอกจากอุลตร้าแมนกิงกะแล้ว
แล้วดูคำตอบนะครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ
อากูครับเพราะว่าจากลักษณะแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับไกอาแต่ว่ามันจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตรงที่หน้าอกอ่ะมันจะมีแถบสีขาวด้วยซึ่งการตัดระหว่างสีน้ำเงินกับสีขาวก็มีแค่ตัวเดียวเหมือนกันครับผมฮิคาริอ่ะมันเป็นสีเงินครับผมแต่ว่าของอากูจะเป็นสีขาวที่หน้าอกก็มีแค่คนเดียวครับผมมีสีดำตัดด้วย
คำตอบนะครับ ถูกต้องครับ ตัวที่3ครับไป
อาสตาครับอันนี้ง่ายมากเลยครับเพราะว่าอาสตาเนี่ยมันมีหน้าอกต่างจากเลโอคือมันคล้ายๆกันแหละแต่ว่าของอาสตามันจะเป็นสี่เหลี่ยมครับผมส่วนของเลโอนี่จะเป็น Color Timer ที่ติดกับหน้าอกไปเลยแล้วจะมีแถบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติแล้วอุลตร้าแมนใช่ไหมมันจะมีสีเงินเงินครับผมที่เหมือนเป็นเกราะหุ้มตรงที่หน้าอกเอาไว้ครับผมแล้วมันจะติดกับ Color Timer ซึ่งเลโอก็เป็นอย่างนั้นครับผมแต่อาสตามันจะมีช่องว่างที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ครับผมแล้วก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูครับผม ก็เป็นใครไม่ได้แล้วนอกจากอาสตา
คำตอบคือ ถูกต้องครับ ตัวที่4นะครับ ไป
อันนี้ อ๋อรู้แล้วฟูมะครับผมอุลตร้าแมนฟูมะเพราะว่าที่ผมจำได้เนี่ยเพราะว่าตรงที่Color Timer เนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นฟูมะนะเพราะว่าก้ำกึ่งในใจว่าอาจจะเป็นเอ้ยไม่ใช่ดิถ้าดูจากเอ้ยเดี๋ยวนะ
ตอบฟูบ้าไปแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ฟูมะหรือเปล่านะหรือ
มั่นใจไหมครับ
เอ้ยไม่มั่นใจได้ไหมไม่มั่นใจเฮ้ย
เฉลยเลยไหม เขาก็ตอบไปแล้วอ่ะ ตอบ
แต่อันนี้มันมีตัวหนึ่งขึ้นมาในหัวระหว่างฟูมะมี2ตัวคือโทริเกียกับฟูมะ
อ่ะ เฉลยนะครับ
โทริเกียใช่ไหมไม่ใช่ฟูมะ หรือฟูมะหรือโทริเกียอ้าวอุลตร้าแมน
The Man
บลู
Blue ครับ
คือเราจะคือผมจะงงอ่ะมันจะสับสนอ่ะมันยากทายยากใช่ไหมเพราะว่า Color Timer กับ ลักษณะของภายนอก Color Timer นะมันจะมีสีฟ้าใช่ไหมซึ่ง
มั่นใจตอบ
มันก็จะมี มันก็จะมีหลายตัวมากเลยอะแต่ว่า หลักๆแล้วมันมีแค่3ตัวที่ผมนึกออกก็คือมี อันเนี้ยคือมันไม่เข้ามาอยู่ในหัวเลยอะไอ อุลตร้าแมนบูเนี่ยไม่เคยไม่ยังไม่ได้เมื่อกี้ยังไม่เข้ามาอยู่ในหัวเลย ตอนแรกคิดว่ามีแค่ฟูมะกับโทเรเกียแค่นี้ แต่ลืมไปว่ามีบูด้วยครับผม โอเคไปต่อเลย
ตัวที่ห้านะครับ ไป
ต้องได้แล้ว อ้ออันนี้เดาพอได้เพราะว่าอันนี้คืออุลตร้าแมนไดนาครับผมร่างเฮ้ย เออใช่อุลตร้าแมนไดนาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปปรึกษากับทีมงานแล้วทีมงานบอกว่า ไม่มีร่างที่เป็นฟอร์มต่างๆของอุลตร้าแมนครับผมมีแต่ร่างต้นฉบับนะครับผมหรือร่าง original นั่นเอง อันนี้ก็คืออุลตร้าแมนไดนาร่างปกตินั่นแหละร่าง original เคยจำชื่อได้นะแต่ลืมไปแล้ว
เหรอ
เออ
โอเคดูนะครับดูคำตอบนะครับ
ก็ร่างเนี่ยอุลตร้าแมนไดนานี่แหละ
ถูกต้องครับ
อันนี้ เป็นอุลตร้าแมนไดนาเพราะว่าที่เดาออกได้เนี่ยมันจะมีแค่2ตัว3ตัวเองที่เป็นแก๊ง3อุลตร้าแมนในตำนานเนี่ยที่รู้อย่างที่รู้ๆกันทีก้าไดนาไกอาร์มันจะลักษณะนี้เลย
ตัวต่อไป
มีแค่3ตัวนี้
ตัวที่เจ็ดนะครับ ไป
80ครับ อันนี้
ตัวที่หก
อ๋อเอาตัวที่6อ่ะ <coughs> อันนี้80เพราะว่า ถ้าสังเกตดีๆนะไอ้ตรงนั้นน่ะ มันจะมีเหลื่อมๆสีขาวๆถ้าไม่สังเกตเห็นเหลื่อมตรงนั้นสีขาวๆอ่ะที่อยู่ใกล้กับสีแดงๆที่มันเหมือนสามเหลี่ยมเล็กๆอ่ะก็เดาไม่ออกเลยว่านี่80แต่ที่เห็นได้เพราะว่าจำได้ว่าลักษณะ Color Timer ของ80คือเหมือนอุลตร้าแมนปกติแต่ว่าส่วนหน้าอกจะเป็นรูปวงกลมครับผมที่เหมือนแบบมีวงกลมสีแดงออกมาที่ติดกับ ร่างกายของมันนั่นแหละครับผม
เฉลยเนาะ
80แน่นอน อ้าว
ใครครับ ใคร
เขาเรียกว่าความมั่นใจเต็มร้อยเกินไปเจ้าพ่ออุลตร้า เฮ้ยเดี๋ยวคิดก่อน ถ้าจะไม่ผิดนะขอคิดก่อน ในอุลตร้าแมนเนี่ย มันดูคล้ายกับ80จริงๆนะถ้าทุกคน <coughs> เราเปรียบเทียบดูอะ ไม่เชื่อลองดูดิมันแบบมันเหมือนมากเลยอะกับ80เนี่ย แต่ว่านี่ก็เป็นเจ้าพ่ออุลตร้าก็ไม่นึกเลยนะโอเค
กับตัวที่เจ็ดนะครับ
อันนี้ ไกอา ไกอาแน่นอนครับผมอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับผมว่า TDG นะครับผมทีก้าไดนาไกอานะครับผมมันจะเหมือนกันเลยครับผมและก็ที่จำได้ก็เพราะว่าที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนไกอาครับผมจะเหมือนกับ Color Timer ของเขานั่นเองครับผม ไกอานั่นแหละ
เฉลย ถูกต้องครับ ต่อไปนะครับ
ต้องรอดต้องรอดแต่ต่อไปต้องรอด
ตัวที่8
จี๊ดครับผมอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย <laughs> อยู่ต่อหน้าเลยจี๊ดเนี่ย เพราะอะไรครับผมที่มันเหมือนกันไม่เชื่อดูครับผมนี่โมเดลเอามาตั้งเป็นพ็อปเอาไว้ด้วย
โหนี่โกงนี่
อันนี้ก็คือไม่รู้เลยนะว่า <coughs> มันจะมีจี๊ดอยู่ด้วยอ่ะ
คำตอบคือ จี๊ดครับ
<laughs> ใช้สูตรโกงความตายครับผม มีอุลตร้าแมนอยู่ใกล้ๆครับผม
ไปตัวที่9 นะครับ
ก็ไม่นึกเลยว่าจะมีอยู่ด้วยแต่ในเมื่อมีอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็จัดซะหน่อยแล้วกันโอเค
ไป
โจเนสครับผมตอนนี้โจเนสเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยเพราะว่าอุลตร้าแมนในเรื่องอ่ะที่ปรากฏตัวมาที่มาจากดาวไททันใช่ไหมจะมีด้วยกันทั้งหมด2ตัวครับผมก็คือ อุลตร้าแมนโจเนสไททัสนะครับผมที่เป็นดูเหมือนอุลตร้าแมนโจเนสกับไททัสที่เป็นอุลตร้าแมนจากดาวยูโฟตี้ตัวหลักๆครับผมมีแค่2ตัวนี้นะครับผมที่ผมเดาได้เพราะว่ามันมีแค่2ตัวนี้แหละมันคือโจเนสนั่นแหละ
คำตอบคือ จูเนียร์ครับ
<coughs> ต่อ
ที่10นะครับ
เอ้ย แป๊บนะ ก้ำกึ่งในใจ ก้ำกึ่งในใจเพราะว่ามันมีหลายตัวมากที่คล้ายๆอย่างนี้อันดับแรกในหัวนะนี่สันนิษฐานก่อนคือคิดว่าเป็นทาโร่แต่ทาโร่คงไม่ใช่เพราะทาโร่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ทาโร่มันจะลงคล้ายๆกับของเซเว่นที่เป็นอะไรนะชุดเกราะตรงที่หน้าอกอะแต่ว่าอันเนี้ยดูจากลักษณะแล้วอันนี้อัสก็ไม่ใช่อัสตาเพราะอัสกาก็ไปแล้วอันนี้เลโอแน่นอนครับผมเพราะว่า คิดว่าน่าจะเป็นเลโออ่ะ เลโอแหละ
คำตอบคือ เลโอครับ ต่อไปครับ11
อุลตร้าแมนลีเจนด์ครับผม
ง่ายเกิน
<laughs> เพราะอุลตร้าแมนลีเจนด์เนี่ยผมจำได้เลยเพราะว่าตัวเนี่ยมันมีร่างของมันอ่ะคือมีแค่สีม่วงสีเงินแล้วก็สีดำครับผมมีแค่เนี่ยมันจำหลักๆคือมันมีแค่นี้แล้วก็ Color Timer ของมันอ่ะเหมือนเป็นเพียงแค่ตัวเดียวเลยมั้งที่ กรอบนอก Color Timer เป็นสีทองครับผมเพราะว่าอุลตร้าแมนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับผมแต่ตัวเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวเดียวมั้งที่เป็นสีทองแล้วก็ข้างในออกจะมีประกายใสๆแวววาวครับผม จริงๆแล้วอ่ะข้างใน Color Timer ที่เป็นสีเขียวมิ้นท์อ่ะช่วงหลังๆมาใช่ไหมอุลตร้าแมนมันก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวมิ้นท์หมดก่อนหน้านี้มีแต่สีฟ้าครับผมโอเค
คำตอบคือ
ลีเจนด์
Legend ครับถูกต้อง ต่อไปนะครับ12
เมบิอุสครับ อันนี้ที่จำได้เนี่ย <laughs> เพราะว่าดูเมบิอุสบ่อยตั้งแต่เด็กเลยจำได้ครับผมแต่อย่างหนึ่งที่คือจำได้เลยก็คือเพราะว่าเมบิอุสเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนตัวเดียวที่ไม่มีกรอบ Color Timer คือเป็นตัวละครตัวเดียวที่มี Color Timer ที่แตกต่างจากพวกเพราะว่าเขาจะเป็นอุลตร้าแมนที่มี Color Timer สีฟ้าก็ใช่สีฟ้านั่นแหละแต่ว่าไม่มีกรอบแค่นั้นเองมันจะติดกับผิวหนังของเขาไปเลยครับผม
คำตอบคือ เมบิอุสครับถูกต้อง 13ครับ
Nexus ครับผม Nexus เพราะว่าที่รู้เนี่ย เพราะว่าตรง หน้าอกอะของ Nexus ใช่ไหม มันจะมีคล้ายๆกับของอุลตร้าแมนโนอาซึ่ง Nexus กับโนอาคือตัวเดียวกันครับผม แล้วก็ ของ Nexus เนี่ยมันจะมี Color Timer อยู่ด้วย แต่ของโนอามันไม่มี Color Timer ครับผม เพราะโนอามันมี Color Timer สีแดงไง แต่ของ Nexus มันจะมี Color Timer เพิ่มมาซ้อนทับกับ Color Timer ของอุลตร้าแมนโนอาครับผม แน่นอนจะมีแค่ตัวเดียวครับผมคือ Nexus
เฉลยนะครับ Nexus ครับ ไป14ครับ
โอ้ นี่ง่ายมากเลย เพิ่งดูภาคล่าสุดนะครับผม ของ Destiny Crossroad ตัวนี้มีเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโดดเด่น และก็เป็นตัวละครหลักเลยนั่นคืออุลตร้าแมนรีบูทครับผม แน่นอนเพราะที่ผมรู้เป็นรีบูทเนี่ยเพราะว่า เอาจริงๆนะ ถ้าดูเผินๆมันก็คล้ายๆอุลตร้าแมนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะดูมีลวดลายและมีเหลี่ยมเยอะกว่าครับผม ตรงที่ Color Timer ครับผม นั่นแหละ แต่ผมมองว่ามันเป็นรีบูทแหละ มันต้องรีบูทคิดว่าน่าจะใช่นะ
คำตอบ ถูกต้องครับรีบูท ต่อไปตัวที่15ไป
อันนี้ครับผมเจอเหลี่ยมจาก ตาที่แล้วเมื่อกี้ครับผม แน่นอนครับผมว่าผมโดนหลอกครับผมตรงที่ลืมดูไปว่าหน้าอกของอุลตร้าแมน2ตัวเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับไฟแล้วก็น้ำอยู่ด้วย ซึ่งตอนนี้เป็นไฟแล้วก็จะเป็นใครไม่ได้นอกจากลอสโซ่ครับผม
โรโซนะครับ ถูกต้องครับ ต่อไปที่16นะครับ
เฮ้ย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  ใกล้มือพอดีเลย นี่
โกงเยอะเนี่ย
ใกล้มือพอดีเลย มันเป็นเรื่องบังเอิญนะเอาจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ตกลงกันนะว่าจะเอาตัวละครที่มีอยู่ในหน้าจอเนี่ย ไปไว้ตรงนี้นะครับผม แต่ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเนี่ยที่หยิบออกมา คือถ้าไม่มีไทกะอยู่ตรงนี้ก็คิดไปแล้วว่าเป็นตัวอื่นที่เป็นอุลตร้าแมนประเภทอุลตร้าแมนสีฟ้านะครับผม ก็แน่นอนว่าต้องเป็นไทกะครับผม แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นอุลตร้าแมนฟูมะก็ได้ แต่เอาเผื่อไว้ก่อน ถ้าตานี้ผิดก็ไม่เป็นไร
คำตอบคือ
ลองดูซิเทนไทกะวะ
ไทกะนะครับถูกต้องครับ
เพราะว่ามันก้ำกึ่งในใจว่าอาจจะเป็นฟูมะก็ได้ แต่ว่าไทกะเนี่ยมันจะมี Color Timer แล้วก็เกาะที่ Color Timer ที่ใหญ่ครับผมทำให้ไม่สามารถแยกแยะสีผิวที่อยู่ตรงที่รอบอกได้ครับผม มันก็เลยมาแค่นั้นแต่โชคดีครับผมที่เรามีตัวอยู่ตรงนี้พอดีเลย โอเค
17
อันนี้อุลตร้าแมนตัวล่าสุดเลยไม่ใช่เดกเกอร์ครับผม แต่นี่คือทริกเกอร์นั่นเองครับผมที่เพิ่งจบไปหมาดๆนี่เองครับผม นั่นแหละอุลตร้าแมนทริกเกอร์เพราะว่าที่ผมเดาได้เพราะว่า <coughs> ที่หน้าอกอ่ะของเดกเกอร์ใช่ไหม <coughs> เอ้ยไม่ใช่ของทริกเกอร์มันจะเป็น ยังไงเดี๋ยวจะให้พูดอะคือมันเหมือนกับไดนาครับคือของไดเอ้ยไม่ใช่ไดนาดิของทีก้าคือมันเหมือนกับของทีก้าตรงที่ว่าทีก้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหม มันคล้ายกันมากเลยแน่นอนมันจะมีใครไม่ได้ที่จะเหมือนกันนอกจากทีก้ากับทิกเกอร์นั่นเอง
คำตอบคือ ทริกเกอร์ครับมันใช้ ต่อไปครับตัว18
โอ้อันนี้พิจารณา เผื่อว่าโดนหลอกอีก แน่นอนว่าถ้าผมไม่เห็นเหลื่อมตรงสี กลัวว่ามันจะเหมือนของเจ้าพ่ออะเมื่อกี้คือมันมีเหลื่อมๆเล็กๆสี่เหลี่ยมเล็กๆครับผม ตรงนั้นอ่ะ <coughs> อันนี้ขอท้ายว่าเป็น S อุลตร้าแมน S ครับผม
คำตอบก็คือ S ครับ ไม่น่าให้เหลือมนิดนึงเลยอะ
<laughs> อันเนี้ยคือก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่เป็นเหลื่อมมาเห็นมาใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่า80เพราะ80มันคล้ายกันมากกับของเจ้าพ่อแต่ลืมไปครับผมว่าลืมไปว่ามันมีเจ้าพ่ออยู่ด้วย โอเค
ต่อไปครับตัวที่19ป้าย
อันนี้ระวังให้ดี <coughs> ทุกคนอ่ะทายซิว่ามันคืออะไร แต่ผมคิดได้แค่ตัวเดียว <coughs> เพราะว่าเจ้าที่เห็นอ่ะ มันมีโซฟี่กับแจ็คแค่2ตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่า ตรงหน้าอกอ่ะมันจะมี2ขีดคือเป็น2ชั้นใช่ไหมจะมีลวดลาย2ชั้นอ่ะมันจะแตกต่างจากอุลตร้าแมนคือหลักๆนะในเรื่องอุลตร้าแมนจะมีอุลตร้าแมนด้วยกัน3ตัวที่เหมือนกันและหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแฝดเลยก็คืออุลตร้าแมนแจ็ค แล้วก็อุลตร้าแมนแล้วก็โซฟี่ครับผมซึ่ง3ตัวเนี่ยหน้าตาเหมือนกันมากแต่เราจะแยกได้ออกจากลวดลายของบนตัวของเขาซึ่งผมก็คิดว่าคงเป็นแจ็คแน่นอน เพราะโซฟี่จะมีปุ่ม star mark อยู่ด้วย
โอเคครับ แจ็คครับผมถูกต้อง
คือมันเหมือนกันนะคือถ้าแบบถ้าซูมเข้าไปใกล้อีกนิดเดียวอ่ะก็คือไม่รู้ว่าเป็นแจ็คหรือไม่ก็โซฟี่นะเพราะว่า โซฟี่อ่ะมันจะมีเขาทำเอ้ยมันจะมี star mark อ่ะติดอยู่ด้วยมันจะติดอยู่ใกล้ๆกันเลย
โอเคครับตัวที่20ไป
โซฟี่ครับผมเมื่อกี้เพิ่งพูดไปผ่านๆเลยโซฟี่
ง่ายจัง
เพราะว่ามีปุ่ม star mark อยู่ด้วยใครๆก็ดูก็รู้แล้วครับผมว่าแฟนๆอุลตร้าแมนก็ต้องตอบได้อยู่แล้วกระสอบทรายจักรวาล
ข้างหน้าน่าจะครบนิดนึง
<laughs>
คำตอบคือโซฟี่ครับ
โอเค
ตัวต่อไปนะครับ
โอ้ตอนนี้เพิ่งปรากฏตัวมา เดี๋ยวพี่ก่อน <coughs> เลกูลอส <coughs> อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเลกูลอสนะครับ คือไม่น่าจะมีคำอธิบายอะไรยาก เพราะว่ามันอธิบายยากอะว่ามันเป็นอุลตร้าแมนอะไร แต่จากที่เห็นเนี่ย
รู้ได้ไงเป็นกูรอด
เพราะว่า มันเป็นอุลตร้าแมนตัวใหม่คือลักษณะของ <laughs> เอาเป็นว่านะลักษณะของ New Generation เนี่ยก็คือ ลวดลายเขาจะแตกต่างจากอุลตร้าแมนยุชวัตและเฮเซีย คือมันเขาจะมีลูกเล่นเยอะกว่าแค่นั้นน่ะ
ครับ
ตอบเลยเลกูลอส
คำตอบคือ เลกูลอสครับ รู้ได้ไงเนี่ยเราไม่รู้เลย ตัวต่อไปครับ22
ทิก้าครับผมอยู่ใกล้ๆนี่เอง เอาจริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆ
ใบยะ
<laughs> มีอีกแล้ว <coughs> โอเค ว้ายเจ็บคอช่วงนี้ไม่สบายนิดหน่อยครับผม โอเคครับผมก็จะบอกว่า ทิก้าเนี่ยที่ดูออกอ่ะไม่ใช่เพราะดูตรงนี้ แต่เห็นแล้วก็รู้เลย แน่นอนว่าแฟนๆอุลตร้าแมนเห็นก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านี่เป็นทิก้าครับผม เพราะว่ามันมีแค่อย่างที่ผมบอกไปตอนที่ทิกเกอร์นะครับผมเพราะว่ามันมีแค่2ตัวเองที่คล้ายๆกันมากคือ2ตัวนี้ ตอบทิก้า
คำตอบนะครับ ถูกต้องครับจีก็
โอเค ตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับ
<laughs> กูอยากหัวเราะมากเลย
เรียกคนรอบมากเว้ย อะไร
เฮ้ย มาอีกแล้ว ไอ้สองตัวเนี่ย โทเลเกียกับ ฟูมะเนี่ย ก้ำกึ่งมากเลยอะแต่ดูทรงแล้วอะโทเลเกียล่างอะไร คือที่ผมพูดถึงโทเลเกียนี่คือไม่ได้พูดถึงโทเลเกียที่เปลี่ยนเป็นความมืดเลยนะ แต่คือโทเลเกียในรูปแบบที่เขายังไม่ได้เข้าสู่ความมืดเนี่ย พอ get พอนึกภาพออกใช่ไหมแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกันมาก แต่ว่าเอาหลักๆนะคิดว่าน่าจะเป็นฟูมะ เพราะว่าโทเลเกียมันเป็นวงกลมอะเท่าที่จำได้คือเป็นวงกลม นี่ฟูมะแน่นอน ดูทรงฟูมะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ
คำตอบนะครับ
ซีโร่
ซีโร่
เอ้ย เฮ้ย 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 คืออย่างนี้ทุกคนตอบได้ไหม ทุกคนตอบได้ไหม ซีโร่ เฮ้ย ทุกคน คือซีโร่เนี่ยรู้ใช่ไหมมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะกับสีแดงใช่ป่ะ แล้วทีเนี่ย เอ้ย แล้วทำไมเราไม่ได้สังเกตว่าหน้าอกของมันเหมือนเซเว่นอ่ะ คือทุกคน จำได้ใช่ไหมว่าอะไรนะชุดเกราะในที่หน้าอกของมันอ่ะจะเหมือนเซเว่นเลยเพราะมันเป็นพ่อลูกอยู่แล้ว แต่ทำไม ว่ามันเป็นซีโร่ นี่ลืมนึกอ่ะ เฮ้ย แล้วถ้าใครนึกออกครับผมเห็นแว็บแรกรู้เป็นซีโร่นี่คือถือว่าเก่งมากเลย เพราะว่า คือขนาดผมยัง เดาไม่ถูกเลยอะเพราะว่ามันเป็น สีน้ำเงินอ่ะ คือซีโร่เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีแดงอ่ะ แล้วคือมันเดายากแค่นั้นอ่ะ
โอเคตัวต่อไปนะครับ
<coughs> โอเคโอ้ยโอ้ย
ไป
แซดแซด แซดไม่ต้องพูดอะไรมากแซดทุกคนเห็นภาพก็รู้ว่าแซดอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องพูดมาก
โอเค อ่ะเฉลย แซดครับ
นี่ไอ้อุลตร้าแมนที่มันมี สัญลักษณ์ของชื่อตัวเองอยู่ที่หน้าอกนี่เดาง่ายจัดเลย
ตัวต่อไป
โอ้โห อยู่ใกล้นี่เองมีแค่ตัวเดียวครับผมในจักรวาลอุลตร้า
นี่อ่ะ
อยู่ใกล้นี่เองอยู่ตรงนี้นี่เองไม่พูดมากครับผมก็คือในจักรวาลอุลตร้าแมนแน่นอนครับผมว่ามันก็ต้องมีแค่ตัวเดียวอยู่แล้วที่ คัลเลอร์ไทม์เมอร์มันดันไปติดอยู่ที่หัวนะครับผมแต่ตัวเนี้ย มันแตกต่างจากซีโร่ก็คือซีโร่ Color Timer อยู่ที่หน้าอกใช่ไหมเพราะเขาเป็นลูกผสมไงแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวสีแดงแน่นอนว่าสีแดงทั้งแท่งเลย แล้วก็ลักษณะเนี่ยก็รู้อยู่แล้วทุกคน แน่นอนเซเว่นครับผม
คำตอบคือ เซเว่นครับ
ที่ผมเดาได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวมีแค่ตัวเดียวจริงๆอ่ะ มีแค่ตัวเดียวจริงๆ ก็อาจจะมีตัวอื่นอ่ะอุลตร้าเซเว่นเอ็กใช่ไหมแล้วก็อุลตร้าเซเว่นอะไรนะ21ใช่ไหม
โอ้ทำไมไม่ออกมา
เออ
โอเคต่อ
มีแค่ไม่กี่ตัวแต่ที่เดาออกเพราะว่าดูจากรูปพรรณสันฐานก็รู้แล้ว
ตัวต่อไปนะครับ
ทาโร่ ที่รู้เป็นทาโร่เพราะว่า หน้าอกของทาโร่เนี่ยที่จำอันนี้จำได้แม่นเลยจำได้แม่นเลยเพราะว่าตรงที่ของทาโร่เนี่ย มันจะมีสามเหลี่ยมกับหัวอยู่ และลักษณะมันคล้ายๆกับของเซเว่นครับผม มันคล้ายๆกันเลยแต่ มันจะเป็นการรวมระหว่าง ของเซเว่นกับ ทาโร่รวมกันครับผม มันรวมกันอ่ะคือเอาไปว่ามันก็ไม่ใช่บุญสตาร์มาร์กหรอกแต่มันเหมือนเป็นการฟิวชั่นกันมันเลยกลายเป็นทาโร่นั่นเองครับผมโอเคเนี่ยทาโร่อยู่แล้ว
คำตอบคือทาโร่ครับ ต่อไป
อ๋อ อันนี้ง่ายมากเลยครับผม คอสโมสครับผม ที่ดูออกเป็นคอสโมสครับผมคือทุกคนคงดูไม่ออกใช่ไหมแต่ผมจำได้เพราะว่า คัลเลอร์ไทม์เมอร์มันอ่ะจะเป็นเอกลักษณ์แค่นั้นแหละ
คำตอบคือ คอสโมสครับ
ตัวนี้อาจจะเดายากอยู่สำหรับคน น้องๆครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าขนาดซีโร่เนี่ยคือถ้าใครใช่ไหมเดาซีโร่ถูกอ่ะถือว่าเก่งกว่าผมแล้วนะเพราะว่า ซีโร่มันเดายากอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันก็พอเดาได้แต่ถ้าอยู่ดีๆภาพนี้อยู่ดีกลายเป็นซีโร่เฉยนี่โกรธเลยนะ
ตัวต่อไปครับ
80รู้ไหมทำไมถึงเดาว่าเป็น80มันเป็นบทเรียนจากตาที่แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมที่คือเป็นอะไรนะของเจ้าพ่อนะคือเจ้าพ่อเนี่ยลืมไปว่าเจ้าพ่อมันมีวงไอ สีแดงอ่ะที่เป็นเหมือนผิวหนังของมันอ่ะ รอบๆกับ Color Timer ใช่ไหมแต่ของ80มันคล้ายๆกันมันคล้ายกันมากเลยมันต่างกันนิดเดียวเอง คือตรงนั้นอ่ะ
เฉลย 80 ครับ
โอเคต่อไป
ต่อไป
โอ้ยแล้วไอเลย เห็นแล้วไอเลย อันนี้ไม่ต้องพูดมากเลยครับผม แม็กซ์อยู่แล้วครับผมอุลตร้าแมนแม็กซ์เพราะว่า มันเป็นแค่ตัวเดียวจริงๆนะที่มันไอเกาะที่หน้าอกมันเล่นใหญ่กว่าใครเพื่อน <laughs> เออนั่นแหละในยุคเฮเซอ่ะมีแค่ตัวเดียวครับผมแม็กซ์
เฉลยครับ แม็กซ์ครับถูกต้อง ต่อไปนะครับ
ออฟครับผมแน่นอนไม่ต้องพูดมาก ทุกคนก็ทายถูกอยู่แล้วเพราะว่าหน้าอกอะตัวโออะ ตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละไม่พูดมากครับผมเจ็บคอ
เฉลย ออกครับถูกต้อง
เป็นออฟร่าง Origin Saga คือไม่ใช่ Origin Saga ดิคือมันเป็นร่างอะไรนะ ชื่ออะไรนะ มันอยู่ในเรื่อง Origin Saga คือในมันเป็นภาคแยกอะของ The Movie ของอุลตร้าแมนออฟใช่ไหมคือทุกคนก็น่าจะเคยดูอยู่แล้วล่ะไอ้ The Movie ของอุลตร้าแมนออฟอะเพราะว่ามันอะ มันมี The Movie ภาคแยกก็คือ จบซีรีส์ใช่ไหมก็จะมี The Movie ของออฟซึ่งออฟอะมันตอนก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ร่างสีแดงไงแต่พอได้ดาบออฟคาลิเบอร์มา มันก็กลายเป็น ร่างเนี้ยอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับผม
โอเค ต่อไปนะครับ
ใครเดาไม่ได้นี้ บอกได้เลยว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนนะครับผมแฟนอุลตร้าแมนเขามีแค่ตัวเดียวจริงๆครับผมเห็นหลักๆเนี่ย คืออุลตร้าแมนนั่นแหละครับผม เพราะคืออุลตร้าแมนตัวแรกเลยครับผม
คำตอบคือ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนครับ
ง่ายมากเลยตัวเนี้ย แต่อาจจะคล้ายๆกับโซฟี่หน่อย ถ้าอยู่ดีถ้าคนตัดต่อนี่เอาปุ่ม Color Timer ไปใส่นะ <laughs> แล้วบอกว่านี่คือโซฟี่นะโกรธนะเนี่ย <laughs> ทำกับอุลตร้าแมนยังไงเนี่ย โอเค ต่อไป
ไป
X ครับผม X เพราะว่าไม่ต้องพูดมากครับผม หน้าอกก็บอกชื่ออยู่แล้วครับผมว่า X ครับผมอุลตร้าแมน X ครับผม
คำเฉลย
รูปพรรณสันฐานก็คือไซเบอร์นี่แหละ ลักษณะก็คือ ชุด costume มันคือคล้ายๆกับโลกไซเบอร์นะครับผม ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเดายากเพราะว่ามันคือ X อยู่แล้ว <laughs> ชื่อหน้าอกก็บอกอยู่แล้ว
ไป
X ครับผม
X ครับ
น่าจะหาร่างนี้สะสมได้นะ มีแต่ร่างX อะไรนะโออะไรนะโกโมล่าอาร์เมอร์
ไป
โอเค โอ้ตัวนี้เหมือนกันเลยกับเมื่อกี้เลยครับผมที่เป็นโจนี้ ตัวนี้คือไททัสนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับผม มีแค่2ตัวนะครับผม ที่มาจากดาวยูโฟตี้ที่เป็นตัวหลักๆ
เฉลย
ไททัส
ไททัสครับ
โอเค ต่อไป ฟูมา <laughs> ฟูมาอยู่แล้ว ฟูมาอยู่แล้ว คราวนี้ต้องตอบได้แล้วว่าฟูมา ผิดมาหลายตาแล้ว คือฟูมามันอยู่ในหัวมาตั้งนานแล้วเนี่ย ในที่สุดก็ได้ปลดปล่อยแล้ว เห็นก็รู้แล้วฟูมาแน่นอน ฟูมาแหละ
เฉลยคือ ฟูมะครับผม กว่าจะตอบสักที
อ๋อตอบได้กว่าจะได้ตอบได้ <laughs> จะได้เจอตัวนี้จะได้หมดออกจากหัวสักทีตอนนี้มี choice เหลือแค่ตัวเดียวละโทริเกียดูซิว่าโทริเกียจะมาหรือเปล่าโอเค โอ้ ตัวใหม่เลยครับผมใครเดาว่าเป็นอุลตร้าแมนไนท์นี้ตบปากตัวเองนะครับผมไม่ใช่อุลตร้าแมนไนท์นะ ดูให้ดีเพราะว่ามีแค่2ตัวเองที่เป็นแบบนี้เพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยคือเด็กเกอร์นั่นเองครับผมเพราะว่าเด็กเกอร์มันจะมีคัลเลอร์ไทม์เมอร์ติดตรงนี้
คำเฉลยคือ
ใครยังไม่เคยเห็นหน้าเด็กเกอร์ก็ไปดูได้ครับผม
อุลตร้าแมน เด็กเกอร์ครับ โอ้โห
ถ้าเราตัดต่อแบบตัดต่อแอบไปตัดต่อเอาหน้าอกเนี่ยไปใส่ให้อุลตร้าแมนไนท์นี่ เฮ้ย แฟนอุลตร้าแมนไม่ถูกใจโอเค
โอเค
ทุกคนก็บทสรุปของคลิปนี้ก็คือผมตอบได้ทั้งหมด32ตัวนะครับผมใน35ตัวใครตอบได้มากกว่าผมนะครับผมก็ เยี่ยมมากเลยครับผม ถือว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้อุลตร้าแมนตัวจริงนะครับผมตอบได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวใช้เซลล์สมองอันน้อยนิดนะครับผมด้านความจำตอบอย่างน้อยก็ถือว่าดีแล้วครับผม โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย